ด่ามาเลยไม่ต้องค่ะโอ้โหซอยจิ๊บเลย
โอ้โห
ด่าเจ็บๆเลย มึงดูโดนแน่
มึงเปรียบ มันคน ลืมตัว
ฆ่ามัน โอ้ ไปถ่านหมดหรือเปล่า
มึงเปรียบมันงัว ลืมตี
ถ่านก็ไม่หมดไขลานสิ
เออนะกิ๊กนะ
แน่
เด้อ
โอ้โหด่าหวานด้วย
เด็กนะกิ๊กนะกิ๊กนะกิ๊กเด็กนะกิ๊กเด็ก
โอ้โห
เอา มายังไงล่ะพระทศพล โอ้อื้อไปจำรูนจ้ะ
ก็
อืมเขาจะ
พระองค์
ไม่รู้
ฆ่าก็ตายหายแล้วมึงกี้กากี้กือกี้กากี้กืออยู่นั่นเอง
โอ้โห ด่าด่าแบบนี้มันจะไปเจ็บตรงไหนพระเจ้าค่ะ
จะไปเจ็บเมื่อไหร่เนี่ยไปตอนไหนไม่ได้เจ็บอ่ะ
ก็เขาด่าไม่เป็น
มันต้องด่าแรงๆด่าหนักๆด่าเจ็บๆเลย
พอหลังไม่เป็นพระรองของมึงอ่ะ
เกิดมาไม่เคยเลยไม่เคยด่าใครเลย
ไปอกหักอย่างเดียวเลยไม่เอาอะไรเลย โมโหมันก็ต้องมีบ้างอะไรก็ต้องมีบ้าง
ต้องมีหนักบางมีเบา
ไม่รู้ว่า
นี่นี่นี่
ต้องมาเจ็บไม่เคย
ไอ้นี่เคยเป็นตัวนี้เขาเป็นอยู่
วันที่ผมไม่สบายเขาเป็นเหรอเนี่ย
เขาเป็นถุงเท้าเทียสิทธิ์เนี่ย
เป็น
ฮะ
อืมพยาสิทธิ์ใครวะ
เนี่ย
มึงบ้าวะเนี่ย
มึงเป็นเทียสิทธิ์อยู่วันนั้นไง
เออ
มึงลองโทรโทรให้เขาดูสิ
เดี๋ยว ผมถึงว่าวันนั้นแม่แม่ครับ
อันนี้เป็นไงเหลี่ยม
ดูเหลี่ยมมือวันนั้นแม่แม่เขาถามหากันเต็มเลยเอ้ยชัยสิทธิ์วันนั้นไปไหน
เอ้ยแหม
นี่นี่นี่
ไม่ได้
ทำเลยนี่ด่าไปเจ็บเจ็บต้องด่าอย่างนี้ไปด้วยค่ะ
ขอ
เชื่อไหมถ้าเกิดกูเป็นพระเอกไม่ได้แดกกูหรอก
ทำไมอ่ะ
กูคนไม่ได้ไก่ย่างเลย
ขอดูเป็นขวัญตาสักเที่ยวหนึ่ง
ไอ้บิ๊กมึงอย่าไปเดี๋ยวกูไปแชร์สิทธิ์ให้เขาดู
รัศมีมันไกลใช่ไหม
เดี๋ยวไปอีกเดี๋ยวไปอีกไปอีกหน่อย
อ่า
แม่แม่คนไหนอยากคล้องรางวัลคล้องอะไรนะครับ
อ่า
อ่ะปีพาดส้นตีน
เฮ้ยเท้า
เออ
เออ
ดูนี่ดูเทียสิทธิ์นี่นี่ดูเหลี่ยม
โอ้โห
อ่างทองนะเนี่ย โอ้โหนรสิงห์อ่างทอง
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว
นี
เออมึงเปรียบเหมือนงัวลืมตีน
่
เฮ้ย
ใครทำอะไรมึงอะ
ใครทำอะไรกูวะ
มึงโง่เอง
โอ้โห
โอ้โห
น่าอายแล้วมึง
ความจริงมันต้องมีกระดานอีกแผ่นหนึ่ง
มึงเปรียบเหมือนคนลืมตัว
ไอ้ฉันจะ
ด่าเข้าไป
มึงเปรียบเหมือนงัวลืมตีนเปรียบเหมือนกระเบื้อง
มันทำ
ไม่รู้จักดินเปรียบเหมือนดินไม่รู้จักดาว ให้ชีพมึงดับ จมดิ่ง
รอแม่ไม่ได้มา
เฮ้ยใจเย็น
มึงก็ ไม่ทิ้งสัญญา